ชีเป็นคนที่ชอบงาน collab มาก ๆ อย่างวันนี้นะคะชีจะมาพูดถึง 2 แบรนด์ค่ะ คือแบรนด์ Pipatchara กับ Sabina ค่ะ ถ้าให้นึกถึงแบรนด์ Pipatchara ชีจะนึกถึงฝาขวดน้ำที่สามารถนำมาต่อยอดเป็นเสื้อผ้า หรือว่ากระเป๋าก็ได้ อย่างแบรนด์ Sabina เนี่ยก็จะนึกถึงชุดชั้นในใช่ไหมคะ แต่พอเขามา X กันแล้วจะเป็นยังไงบ้าง อย่างอันนี้เนี่ยเป็นตัวแรกค่ะ จะเป็นเสื้อกล้ามที่ทรงสวยและ detail ดีมาก ๆ แล้วยังมี identity ของทั้งสองแบรนด์อยู่ด้วยค่ะ ถัดมาเป็นไอเทมที่ชีชอบมาก ๆ ของคอลเลกชันนี้เลย มันจะเป็นบรา crop ที่คล้าย ๆ กับเสื้อหนัง ซึ่ง detail มันอยู่ตรงตัวห้อยตรงเนี้ยค่ะ ใส่แล้วรู้สึกมีความเป็น 2 แบรนด์นี้มาก ๆ ถัดมาเป็นเสื้อยืดที่สกรีนได้น่ารักมาก ๆ สำหรับใครที่ยังไม่กล้าใส่ Pipatchara จริง ๆ ก็จะเป็นเสื้อยืด oversize นะคะ ที่เป็นลายเหมือนเราได้ใส่ Pipatchara บราค่ะ ที่เขาก็จะมีหลายสีเลย แต่ชีได้มาเป็นสีเทากับสีชมพูค่ะ และชุดสุดท้ายก็เป็นบิกินี่ค่ะ ชีว่าลูกเล่นนะคือเขามีลายทั้งสองฝั่งเลยทั้งด้านในและด้านนอก ชีชอบนะคอลเลกชันนี้อยากให้เพื่อนๆเก็บไว้สักหนึ่งชิ้นค่ะ นี่คือการพบกันของสองแบรนด์แห่งความยั่งยืนเลยค่ะ